สวัสดีค่ะคุณด้วยนะคะวันนี้นะคะเรากับช่อง Ammy Studio ท่าอะไรวะ <laughs> โอเคค่ะ นี่นะคะก็เราจะมาทำยำมะนาวกันนะคะ ก็คืออยากกินอะไรของแซ่บๆนั่นแหละเออแล้วก็จะมาทำกัน ก็คืออันนี้คือแอมหั่นหั่นมะนาวไว้แล้วนะ แอมหั่นแบบเป็นแว่นด้วยแล้วก็หั่นแบบเป็นชิ้น small small อะไรเงี้ย <laughs> อ้ายเป็นไรเนี่ยโอเคแล้วก็จะหั่นอันนี้ใช่ปะหน่วยนี้หน่วยนี้ก็จะหั่นเป็นแบบนี้หั่นหั่นเป็นแบบแว่น อันนี้แอมหั่นเป็นแบบเล็กๆชิ้นเล็กๆเนาะโอ้ยหูฟังจะหลุดโอเคค่ะนี่ได้หูฟังมาใหม่โคตรเท่เลยขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ซื้อหูฟังมาให้โอเคค่ะเรามีไมค์ในการทำคลิปแล้วนะคะ <laughs> ไมค์หูฟังนี่แหละเออแล้วก็จะหั่นเป็นแบบเป็นแว่นเป็นแว่นแอมทำสี่หน่วยนะคะโอ๊ยหงุดหงิดว่ะหั่นเป็นแบบชิ้นเล็กๆนี่นะเอาอ่ะแล้วแต่จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็หั่นเป็นแว่นด้วยนะคะนี่โอ้ยหูฟังจะหลุดโอเคค่ะทุกคนหานี่ต่อไปก็จะหั่นมันแบบนี้ฟุ๊บเอาแกนกลางมันออกนะคะมันขมนี่โอ้โหในมันเอาในมะนาวออกด้วยนะคะระวังมันย่ำนะโอเคค่ะโอเคหลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นตรงนี้ด้วยตัวนี้มันเหลือช่างมันเถอะทิ้งเลยเราทำกินเองนะคะทุกคนทำกินเองย้ำว่าทำกินเอง you know โอเคทำเยอะๆเลยนะคะทำเยอะไปไหนก็ไม่รู้อันนี้ก็จะหั่นเป็นแว่นด้วยนะนี่หั่นเป็นแว่นหั่นเป็นแว่นเออเออนี่นี่เขียดเขียวแล้วมือนี่ไปไปหั่นเป็นแว่นเลยนะคะโอเคก็กวาดอันนี้คือล้างมือแล้วค่ะล้างมือแล้วเนาะแล้วก็กวาดหยุมเสเลยนะคะย้ำว่าล้างมือแล้วตรงนี้นะคะเราก็จะกวาดทิ้งฟุ๊บฟุ๊บแล้วก็มาถึงวิธีการปรุงนะคะโอเคเจ็บมือเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาน้ำตาลแป๊บนึงนะคะดื่มน้ำตาล นี่น้ำตาลของเรานะคะ มาแบบนี้เลย มาแบบเป็นถุง เป็นน้ำตาลทรายนะคะ อันดับแรกนะคะ จะเปิดน้ำตาลก่อนแล้วก็ใส่พริกลงไป โอ้ยล้างมือก่อนแป๊บนึง โอเค โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมานี่ เปิด โอเค แล้วก็ช้อนนะคะ ก็จะเอาเป็นช้อนนี่ ก็ใส่เผ็ดๆไปเลย ซับๆไปเลยค่ะ โอเค ใส่มันเยอะๆเลย โอเค หลังจากนั้นเนาะ แล้วก็ แล้วก็รสดี รสดีค่ะ โอเค จะจามอ่ะทุกคน รสดีของเรานะคะ แล้วก็กวาดใส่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 แอมชอบรสดีมากก็ใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆสามช้อนไปเลย สี่ช้อนตึ๊บ นี่ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย เขาเอิ้นว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย โอเค ไม่บ่แม่นตำบักหุ่งด้วยนี่ เออ ผงชูรสก็จะใส่แค่นี้พอ เราทำกินเองนะคะทุกคน ใส่นิดนึง โอเค น้ำลายแตกแล้วห้าขวด แล้วก็ปลาร้าสูตรอะไรไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้คือมันเป็นปลาร้านะคะ โอเค ใส่ไปเลย ช้อนหนึ่ง ครึ่งช้อนดีกว่า เท เทกลับ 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 <laughs> กลัวมันเค็ม แล้วก็น้ำปลา จะใส่ฟึบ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 แค่นี้พอ นะคะ แล้วก็น้ำตาลของเรา พระเอกของเราคือน้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาลก็จะเป็นผงชูรสอะไรก็ไม่รู้ ใส่ไป ก็ใส่ อุ้ย น้ำตาลโลห้าขวด ใส่น้ำตาลเยอะๆนะคะ กลบความเค็มไว้นะคะ อุ้ย โลอีกแล้ว ใส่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  ใส่สองช้อนไปเลย ห้ามกินเองนะคะ ย้ำว่าห้ามกินเอง จะย้ำอะไรนักหนาวะ เออ ไปคน ดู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  อือหือ แตงจะ อ่า น้ำลายแตก อือหือ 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 น้ำลายแตกเลยห้าขวด ไปค่ะ ชิม อือหือ เดี๋ยวชิมก่อน แซ่บ เดี๋ยวได้กินความเค็มของพริกอยู่ เดี๋ยวแอมจะใส่อันนี้ น้ำตาล นิดหนึ่ง คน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  รสดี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 ใส่ นี่นะคะ ใส่นิดนึงก่อน อือหือ อือหือ อ่าน้ำลายแตก โอเคเสร็จแล้วนะคะ หน้าตา นี่ หน้าตาก็จะแบบประมาณนี้ เดี๋ยวไปที่โต๊ะกันเลย มัดยาง มัดถุงเนี่ยถุงน้ำตาล ไปจ้ะ หอบอย่างนี้แหละเอา เออเออเอาเอาเอากล้องกู โอเค เสร็จแล้วนะคะ คำเตือนคลิปนี้ ห้ามดูตอนกลางคืน แต่กูก็จะปล่อยตอนกลางคืนนะทำไมอะ <laughs> ไปจ้า เอาน้ำตาลไปเก็บก่อน โอเค เสร็จละ ไปค่ะ ไปโต๊ะกันเลย นี่นะคะแอมปั่นงานอยู่นะคะ ปั่นงานอยู่ โอเค นะคะเอ้ามันคาอะไร โอเค นี่ หน้าตา เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่เห็นไหม ฮึม นี่ สวัสดีคนนอนกลางดึกนะคะ นี่ค่ะ เอาไปกิน อืม นั่นแหละ โอเค แล้วก็จะมาชิมกันเลย แซ่บเบอร์ แซ่บเด้อ เออ แซ่บซาด บ๊ายบายค่ะทุกคน คลิปนี้คือคลิปอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือทำให้คนดูน้ำลายแตก <laughs> บ๊ายบาย อาจจะไม่น้ำลายแตกทุกคนหรอก อืม บ๊ายบาย